เงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน และการจำกัดความเสี่ยงด้วยประกัน สวัสดีครับ ผมเจน และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอนครับ EP นี้เราจะคุยกันในเรื่อง เงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน และการจำกัดความเสี่ยงด้วยประกัน สำรองคืออะไร ก็การที่มีความสุขไง อันนั้นสำราญไม่ใช่สำรอง เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินถือเป็นหมุดหมายแรกของการลงทุน คือการมีเงินไว้ใช้สำรองหากเกิดเรื่องไม่คาดคิด เช่นการตกงานกระทันหัน โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินของคนเราน่าจะอยู่ที่ 6-12 เท่าของรายจ่ายรวมต่อเดือน ตัวอย่างเช่น หากค่าใช้จ่ายรวมเดือนละ 20,000 บาท ก็ควรมีเงินสำรอง 120,000 ถึง 240,000 บาท หรือ 6-12 เดือนนั่นเอง ทำไมต้อง 6-12 เดือน เพราะถ้าต่ำกว่า 6 เดือนอาจไม่เพียงพอหากเกิดเหตุฉุกเฉิน และถ้าเกิน 12 เดือนอาจมากเกินความจำเป็น และเสียโอกาสในการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นได้ เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินก้อนนี้ควรเก็บในที่ที่มีสภาพคล่องสูง และมูลค่าไม่ผันผวน ด้วยเหตุนี้หุ้นหรือทองคำอาจไม่เหมาะนัก เพราะมีความผันผวนสูง ส่วนอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่เหมาะเช่นกัน เพราะมีสภาพคล่องต่ำนั่นเอง แล้วควรเก็บไว้ที่ไหนล่ะ โดยส่วนตัวผมแนะนำให้เก็บเงินก้อนนี้ไว้ในบัญชีเงินฝาก เพราะสามารถถอนได้ตลอดเวลาและเงินต้นก็ไม่หดหายด้วย หรือจะเก็บไว้ในกองทุนรวมตลาดเงิน หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้ เพราะสภาพคล่องดีและมีความเสี่ยงต่ำมาก ต่อมาคือการจำกัดความเสี่ยงด้วยประกัน การทำประกันนั้นเหมาะกับคนที่มีผู้ต้องดูแลอยู่ข้างหลัง หากเขาจากไปก่อนวัยอันควร คนที่อยู่ข้างหลังจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ตัวอย่างเช่น นายเอเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างทำงาน โดยที่เขามีสถานะโสด พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว และเขาก็ไม่มีพี่น้อง การจากไปของเขาจึงไม่ส่งผลกระทบทางการเงินกับใคร กรณีนี้นายเออาจเลือกไม่ทำประกันชีวิตก็ได้ แต่ถ้าหากนายเอมีครอบครัวมีภรรยาที่เป็นแม่บ้านฟูลไทม์และมีลูกน้อยต้องดูแลต้องพึ่งพาเงินจากรายได้ของนายเอ แบบนี้ควรต้องพิจารณาทำประกัน โดยต้องคำนวณหาทุนประกันที่เหมาะสม ตัวอย่างเช่นหากครอบครัวของนายเอมีค่าใช้จ่ายรวมๆปีละ 1 ล้านบาท ถ้านายเออยากให้เวลาครอบครัวปรับตัวสัก 5 ปี ทุนประกันที่นายเอควรมีก็คือ 5 ล้านบาท เมื่อได้ทุนประกันแล้วก็กลับไปคิดเบี้ยประกันและความคุ้มครองที่เหมาะสม ถ้าหากพิจารณาแล้วพบว่าเบี้ยประกันเกินงบ ก็อาจต้องปรับแผนลดทุนประกันลง เช่นจากเดิม 5 ล้านบาทลดลงเป็น 3 ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้น คำแนะนำคือควรหาตัวแทนประกันที่เก่งและไว้ใจได้ เพื่อให้คำปรึกษาและอธิบายข้อกำหนดต่างๆของกรมธรรม์เพลงมา
อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวอยากทิ้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้อง
ครับ ถ้าคุณมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินและทำประกัน คุณก็จะตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน EP นี้ แล้วคุณล่ะครับ มีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินและทำประกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ Money 101 และหนังสือ Lifelong Rich สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ